บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่ง ที่ระลึกอันสูงสุด ของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว พระรัตนตรัยเป็นสรณะอันเกษม ประกอบด้วยรัตนสามประการ คือ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ และสังฆรัตนะ สามประการนี้น่ะ เป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา และเป็นที่พึ่งที่ระลึก ของชาวโลก ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย มนุษยชาติที่เกิดมา ต่างก็แสวงหาที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุดนี้ ผู้ที่ได้เข้าถึงพระรัตนตรัย เห็นพระธรรมกายที่ชัด ใสแจ่ม อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ภายในตน ได้ชื่อว่า เป็นผู้ประสบความสุข และความสำเร็จในชีวิต ได้บรรลุเป้าหมาย ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ในระดับหนึ่ง ซึ่งที่พระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านได้เข้าถึงกายธรรมอรหันต์ ได้บรรลุเป้าหมายอันสูงสุดของชีวิตแล้ว ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายสบายนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง มีวาระพระบาลี ที่มาในทัศกนิบาตว่า กุลบุตร เมื่อหวนระลึกถึงว่า คนโน้น เคยให้ทรัพย์ หรือให้อาหารแก่เรา คนโน้น ได้พยายามทำกิจอย่างนี้แก่เรา คนโน้นชื่อว่าเป็นญาติ เพราะเกี่ยวพันกันทางฝ่ายมารดา หรือบิดาของเรา คนโน้นชื่อว่าเป็นมิตร เพราะเคยคบหากัน ด้วยอำนาจความเสน่หา คนโน้นชื่อว่า เป็นสหาย เพื่อนเล่นฝุ่นด้วยกันของเรา จึงพึงให้ทักษิณา คือพึงทำทาน อุทิศส่วนกุศลไปให้ แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้น การทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้คนละโลกไปแล้ว เป็นบุญอย่างหนึ่ง ในบรรดาการทำพลีกรรม ห้าอย่างในทางพระพุทธศาสนา ที่พระบรมศาสดาทรงแนะนำเอาไว้ว่า เมื่อมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ในระดับหนึ่ง สิ่งที่ต้องทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็คือ ญาติพลี คือสงเคราะห์ญาติพี่น้อง อติถิพลี ทำการต้อนรับแขก ที่มาเยี่ยมเยียนให้ดี ให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นในมิตรภาพอันดีงาม เมื่อเขาจากไปแล้วจะได้คิดถึง ทำราชพลี คือ เมื่อทำธุรกิจ มีรายได้ขึ้นมาแล้ว ก็ให้เสียภาษีอากร ต่อแผ่นดิน ที่เราอาศัยอยู่ เพื่อรัฐจะได้มีเงินทุน หมุนเวียนในการพัฒนาประเทศชาติ ให้เจริญรุ่งเรือง เทวตาพลี คือ ทำบุญอุทิศให้แก่เทวดาทั้งหลาย จะเป็นเทวดาประจำบ้าน หรือเทวดาประจำเมืองก็ดี เขาจะได้ลงปกปักรักษาเรา และครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข โดยเฉพาะ การทำปุพพเปตพลี คือ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เพราะชีวิตหลังความตายของหมู่ญาติที่จากไปนั้น เมื่อเรายังเข้าไม่ถึงธรรมกาย ก็ยังไม่รู้ว่า หมู่ญาติเหล่านั้น ไปบังเกิดที่ไหน เพื่อความมั่นใจว่า หมู่ญาติของเราเนี่ย จะได้มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป ก็ควรทำบุญ แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้คนเหล่านั้น เหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยก่อน มีหญิงงามเมือง ผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่ง ชื่อ เสรีนี นางอาศัยอยู่ในเมืองหัตถินีบุรี แคว้นกุรุรัฐ เป็นหญิงสาวที่มีความงาม นางอาศัยความเป็นผู้มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม เลี้ยงชีวิต ร่ำรวยจนเป็นเศรษฐินี ผู้มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย สมัยนั้น มีภิกษุสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เที่ยวจาริก แสวงหาที่วิเวก และเผยแผ่ธรรมะแก่มหาชน ผู้มีบุญตามที่ต่างๆ เมื่อเดินทางมาถึงเมืองหัตถินี ก็ปักกลดอยู่ธุดงค์ และร่วมกันลงอุโบสถ ในวันขึ้นสิบห้าค่ำ ชาวเมืองหัตถินีเห็นว่า มีภิกษุสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญมาโปรดถึงที่ ก็ชักชวนกันตระเตรียม อาหารหวานคาว น้ำปานะต่างๆ เพื่อน้อมนำเข้าไปถวายพระเป็นสังฆทาน มหาชนเห็นว่า นานๆจะมีพระสงฆ์หมู่ใหญ่ จาริกมาโปรดถึงบ้าน จึงได้อาราธนาให้ปักกลด อยู่ธุดงค์ ที่เมืองหัตถินี ต่ออีกสิบห้าวัน เพื่อว่า พวกตนจะได้ถวายมหาทานบารมี บำเพ็ญหนทางไปสู่สวรรค์และนิพพาน พระสงฆ์เห็นว่า ชาวเมืองน่ะ เป็นผู้มีศรัทธา จึงรับอาราธนาที่จะอยู่ปฏิบัติธรรมที่นั่น ต่ออีกสิบห้าวัน ชาวเมืองเห็นว่า หญิงโสภิณี ชื่อเสรีนี เป็นคนมีเงินทองมาก และนางได้ประพฤติผิดศีลข้อสามเป็นประจำ จึงอยากให้นาง ได้มาเอาบุญถวายสังฆทานบ้าง จะได้มีที่พึ่งสำหรับตน แต่เนื่องจากนางน่ะเป็นคนไม่มีศรัทธา แถมยังถูกความตระหนี่ครอบงำ แม้ชาวเมือง จะบอกบุญนางอย่างไรก็ไม่เชื่อ และยังประกาศ ยืนยันความไม่เลื่อมใส ให้ชาวเมืองรู้ว่า ตนน่ะไม่ทำทานหรอก เพราะทานที่ให้แก่พวกสมณะโล้น จะมีประโยชน์อะไรเล่า ให้สิ่งของไปแล้ว ก็ไม่เห็นว่าจะช่วยให้เราน่ะ ร่ำรวยขึ้นมาได้ เมื่อไม่สามารถทำหน้าที่กัลยาณมิตร บอกทางสวรรค์ให้กับนางได้ ก็พากันวางเฉย ต่อมาเมื่อนางป่วย ก็ได้เสียชีวิตลง แล้วได้ไปบังเกิดเป็นเปรตชีเปลือย ที่คูน้ำแห่งหนึ่งในชนบท ไม่มีอาหาร หรือน้ำบังเกิดขึ้นแก่นางเลย ต้องเที่ยวแสวงหาเศษอาหาร ที่คนใจบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้หมู่ญาติของตน รวมไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นเพียงเศษบุญเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แต่ก็ไม่เคย ได้รับความอิ่มหนำ จากการอุทิศส่วนกุศล ของคนเหล่านั้นเลย ต่อมามีอุบาสก ชาวเมืองหัตถินีบุรีคนหนึ่ง ไปทำมาค้าขาย อยู่ที่หมู่บ้านแห่งนั้น ในเวลาใกล้รุ่ง อุบาสกก็ได้เดินไปหลังคู เพื่อทำสรีรกิจของตัวเอง นางเห็นอุบาสกซึ่งเป็นชาวเมืองหัตถินี ก็จำเขาได้ ตั้งใจจะเข้าไปขอความช่วยเหลือ จากอุบาสกท่านนั้น จึงปรากฏกายเป็นเปรตชีเปลือย มีร่างกายเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก ตัวสูงใหญ่เท่าลำตาล น่าสะพรึงกลัวทีเดียว นางได้ยืนแสดงตนอยู่ ในที่ไม่ไกลจากอุบาสกนั้น อุบาสกเห็นนางแล้ว ก็ไม่ได้ตกใจกลัว ได้ถามว่า ท่านเปลือยกายน่ะ มีรูปพรรณน่าเกลียด สะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น สู้ผอมจนเห็นแต่ซี่โครง ท่านเป็นใครหนอ มายืนอยู่ที่นี่ทำไม เปรตได้บอกอุบาสกว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ดิฉันเป็นเปรต ตกทุกข์ได้ยาก เกิดในเปรตโลก เพราะทำบาปอกุศลเอาไว้ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ในสมัยเป็นมนุษย์ ดิฉันมีสมบัติมากมาย แต่เพราะอาศัยความตระหนี่ มัวเมาในทรัพย์ ไม่ต้องการในสมบัติที่หามาได้ พร่องไป จึงไม่ได้ทำเสบียงในการเดินทาง ข้ามภพข้ามชาติให้กับตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นยังด่าบริภาษพระสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญอีกด้วย เพราะฉะนั้น เมื่อดิฉันกระหายน้ำ เดินลงไปริมฝั่งแม่น้ำ แม่น้ำที่กว้างใหญ่ก็กลับว่างเปล่า ต่อหน้าต่อตา ในเวลาร้อน ดิฉันเข้าไปหลบอยู่ใต้ร่มไม้ ร่มไม้ กลับกลายเป็นแดดเผา ร้อนผิวกายของดิฉัน ทั้งลมก็กลับกลายเป็นเปลวไฟ เผาร่างของดิฉันยังกลายเป็นเถ้าถ่าน ตายแล้วก็กลับมาเกิดเป็นเปรตใหม่ รับกรรมมันแสบร้อนอยู่อย่างนี้นะเรื่อยไป อุบาสกได้ยินเช่นนั้น ก็บังเกิดความสงสารนางยิ่งนัก ถามว่า จะให้ช่วยเหลืออย่างไร นางถึงจะพ้นจากอัตภาพของเปรต ที่น่าเกลียดน่ากลัวที่สุดแสนจะทรมานเช่นนั้น เปรตชีเปลือยก็บอกว่า หากท่านไปถึง หัตถินีนครแล้ว ช่วยบอกมารดาของดิฉันว่า ลูกของนาง บัดนี้ได้รับความทุกข์ทรมาน ในเปรตโลกเหลือเกิน ทรัพย์ที่มีอยู่ สี่แสนกหาปณะ ได้ซ่อนไว้ภายใต้เตียง ไม่ได้บอกแก่ใครๆเลย ขอให้มารดาเอาทรัพย์นั้นนำมาทำทานถวาย แด่ภิกษุสงฆ์เถิด ครั้นถวายสังฆทานแล้ว ขอจงอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล มาให้แก่ดิฉันบ้าง ดิฉันจะได้พ้นจากเปตโลกนี้ อุบาสกก็รับปาก เมื่อเสร็จภารกิจ จากการค้าขายในช่วงสาย ก็รีบออกเดินทางกลับไปหัตถินีนคร แล้วก็บอกเรื่องราวที่ตนเอง พบกับเปรตให้มารดาของนางฟัง มารดาของนางได้ฟังดังนั้นแล้ว ก็ไปดูสมบัติ ที่เปรตฝากมาบอก เห็นทรัพย์สี่แสนกหาปณะจริง ตามที่บอกทุกอย่าง ก็รีบนำมาจัดแจงทำบุญ เตรียมอาหาร และไทยธรรม นำไปถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์ จากนั้นก็อุทิศส่วนกุศลไปให้นาง ทันทีที่มารดาอุทิศส่วนกุศล ไปให้ลูกสาว เปรตนั้นก็ได้อัตภาพเป็นทิพย์ มีทิพยสมบัติมากมายบังเกิดขึ้น คืนนั้น นางก็มาปรากฏกายให้มารดาเห็น เป็นเทพธิดา ที่มีรัศมีกายสว่างไสว บอกให้รู้ว่า ตนเอง ได้รับบุญที่มารดาอุทิศไปให้แล้ว ฝ่ายมารดาเมื่อรู้ว่าลูกสาวได้พ้นจากอัตภาพของเปรต ไปเป็นเทพธิดาแล้ว ก็ปิติยินดี เลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น จึงเอาทรัพย์ของลูกสาวที่เหลืออยู่นั้น ออกให้ทาน ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ไปให้ลูกสาวเป็นประจำแล้วก็ตั้งใจรักษาศีล นั่งสมาธิ เจริญภาวนาจนตลอดอายุไข ครั้นละโลกไปแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เห็นไหมจ๊ะ ว่าความตระหนี่นะ เป็นภัยในปรโลก ทำให้ต้องไปบังเกิดเป็นเปรต แล้วการทำบุญอุทิศส่วนกุศล ไปถึงหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนั้น มีผลถึงหมู่ญาติ ที่ล่วงลับไปแล้วจริงๆ ซึ่งการทำปุพพเปตเพจะถึงหมู่ญาติหรือไม่นั้น มีเหตุปัจจัยหลายอย่างด้วยกัน ตั้งแต่ ต้องทำบุญถูกเนื้อนาบุญ และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ต้องอยู่ในสถานภาพ ที่พอจะรับได้ เช่น เป็นปรทัตตูปชีวีเปรต เป็นอมนุษย์ เป็นกายสัมภเวสีหรือเป็นเทวดา ถ้าเป็นสัตว์นรกก็ต้องรอจนกว่าจะพ้นกรรมจากตรงนั้นเสียก่อน